สวัสดีจ้ามาส่งกล้วยนี้ขาวสวย ค่ะพี่นางนะคะอันนี้เอากล้วยมาส่ง
มาแถวละสิบสิบแถวละห้าห้าเลย
น้องสมหญิงเรานะคะ
ได้จักหวีหญิงแม่ว่าได้จักหวี
อุ้ยกล้วยมีแต่งามๆเนาะ
ใจเย็นใจเย็นไม่ดู
อื
หวานดี
กล้วยใจเย็นนี่
กล้วยงามมาก
<laughs> กล้วยงามมากเลยนะคะนี่นี่นี่
สมบูรณ์มาก
โอ้สมบูรณ์เหมือนคนเลยนะคะนี่เหมือนเจ้าของเลยนะคะนี่ <laughs> วันนี้เอากล้วยมาส่งเรานะคะดู กล้วยเขียวๆอย่างนี้นะคะ สำหรับทำลิ้นทองคำนะคะ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเรานะคะ จับแบบ นิ่มๆอย่างนี้นะคะ ปอกแล้วอย่างนี้นะคะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย เรายังทำกล้วยกันอยู่นะคะ กล้วยฉาบเจ้าเดิมมาอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ ยังทำอยู่นะคะสินค้าเรากล้วยฉาบสร้างรายได้ของพี่นางนะคะ แบบมืออาชีพนะคะ สนใจการสร้างรายได้แบบมือ มืออาชีพของเรานะคะนี่ มาดูการทำได้นะคะที่ช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่ของเรานะคะ มีทุกรูปแบบนะคะสำหรับการทำกล้วยฉาบของเรา นี่นะคะไม่ยากเลยนะคะ ไฟแรงนะคะไฟแรงนะคะไฟแรงแล้วก็จะทำให้กล้วยเรากรอบนะคะ ค่ะสำหรับกล้วยฉาบเรานะคะ
ไฟไม่แรงมันไม่เคยมีน้ำมัน
สดๆใหม่ๆนะคะกล้วยเรานะคะไร้น้ำมันนะคะจะไม่มีน้ำมันติดกับถุงเลยนะคะนี่ กินแล้วนี่ไม่มี
ถ้าไม่ใช่ไฟอ่อนๆมันติด
ไม่มีรสเลยนะคะว่าจะได้เห็นน้ำมันนะคะนี่กินแล้วจะอร่อยเลยนะคะอร่อยอร่อยมากเลยนะคะนี่กล้วยเรานะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ถามป้านางก่อน ต้องถามพี่นางนะคะว่าทำไมกล้วยเราถึงไม่มีน้ำมันติดที่ถุง ให้ความรู้หน่อยดิ พี่นาง
ซับน้ำมันเนี่ย
ซับน้ำมัน
เราไปซับน้ำมันกับกระดาษซับน้ำมัน
ซับน้ำมันแล้วแล้วไอการกล้วยให้ทอดกล้วยให้มันแบบ
ไฟอย่าอ่อนถ้าไฟอ่อนมันก็อมน้ำมัน
มันจะอมน้ำมันต้องแรงแรงตลอดใช่ไหม
ก็แรงไฟกลางถ้ากล้วยลิ้นทองคำไฟกลาง
ไฟกลางไฟกลางแบบนี้เลยเนาะ
ใช่
ที่แบบทอดลงไปแล้วก็อย่างนี้เลย
ถ้าไฟแรงไปมันก็สุกไม่เสมอ
อ๋อไฟแรงไปสุกไม่เสมอต้องไฟกลางแล้วก็จะเสมอเนาะแล้วกล้วยเราก็จะ เอ่อเหมือนมีความสุกสุกแบบ
เสมอกันทุกชิ้น
อ่าเสมอกับทุกชิ้นเลย จะทำให้กล้วยเรานะคะไม่มีน้ำมันติดอยู่ที่กล้วยนะคะจากลูกค้านะคะนี่รีวิวจากลูกค้าที่มาซื้อของเรานะคะ มาดูนะคะนี่ ตัวช่วยที่สองนะคือเป็นเรื่องของกระดาษซับน้ำมันนะคะนี่ ตัวนี้ ซับแล้วแต่ถ้ากล้วยเราเนี่ยไฟไม่ถึงเนาะพี่นางเนาะ ถึงน้ำถึงกระดาษซับได้ก็ช่วยไม่ได้ถูกไหม เออเราก็จะเห็นติดอยู่ที่ถุงเนาะแต่นี่กล้วยเราไม่มีติดที่ถุงเลยนี่คือนี่คือจุด จุดเด่นของของกล้วยฉาบพี่นางนะคะ ที่ลูกค้ามาซื้อกล้วยฉาบเราแบบแบบว่ายังไงก็ต้องกินของพี่นางนะคะนี่ค่ะ ชิ้นแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ บ้านใครมีกล้วยนะคะลองทำดูนะคะนี่นะคะ ค่ะ ไฟนิ่งแล้วนะคะนี่ กล้วยฉาบ เบรกลิ้นนะคะนี่ ไม่ยากเลยค่ะไม่ยากเลยนะคะนี่ เสร็จแล้วค่ะสีสวยน่ากินมากเลยค่ะเห็นไหมคะนี่นี่ กล้วยเรานะคะกรอบทุกชิ้นนะคะดูนะคะ ทำคนเดียวนะคะทำคนเดียว เขาเรียกว่าปอกเองทอดเอง แพ็คเองนะคะพี่นางของเราสิอย่างโอ้ยอดเลยค่ะ ดูนะคะ มือนิ่งนะคะ ทำถุงละครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวมาดูความแม่นยำของพี่นางนะคะ แบบ ตักไปนี่คือทำจน รู้เลยนะคะว่า ห้าขีดของเรานี้ประมาณไหน เดี๋ยวมาดูกันนะคะความแม่นของ พี่นางนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ จะให้ดู มาตั้งดูนะคะ อ่าสุดยอดไหมคะสุดยอดไหมคะเนี่ยถึงละครึ่งกิโลของพี่นางนะคะ
แกมันเกิดไปรู้ว่าครู
แม่น <laughs> แม่นไม่อยากเชื่อเลยนะคะเนี่ย ทำเองทุกอย่างนะคะ สำหรับกล้วยฉาบสร้างรายได้ของช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ เราจะใช้น้ำมัน ปาล์ม ตราดอกไม้นะคะขอ โฆษณาสินค้า น้ำมันพืชตัวนี้หน่อยนะคะใช้ดีจริงๆค่ะ นี่นะคะ เราก็ซื้อมา เป็นลังอย่างนี้เลยนะคะนี่แพ็คเป็นลังอย่างนี้เลย นี่นะคะ น้ำมันพืชตัวนี้นะคะ เราใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะคะนี่ เราก็จะ ใช้ตัวนี้เป็นประจำนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำกล้วยฉาบสร้างรายได้ของช่องดีนะลมฝนแฟมิลี่ด้วยค่ะ อยากให้เพื่อนๆทำได้เหมือนเรานะคะ ฝึกทำบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ ปีนี้นะคะเป็นปีของการทำพืชสวนเกษตรนะคะ ทำได้ขายได้มีรายได้ทุกวันค่ะ